ครับ สวัสดีครับ มาตอบคำถามคอมเมนต์นี้นะครับ วิธีใส่เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นห้าเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่งให้ดันไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ดันขึ้นบน อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองดันซ้ายเหมือนกันครับ แต่ดึงลงล่าง อ่า ส่วนเกียร์สามครับ ดันขึ้นตรงๆเลยครับ ไม่ต้องซ้ายไม่ต้องขวา สามดันขึ้นตรงนะครับ แล้วก็สี่ สี่ดึงลงล่างครับ ดึงตรงเหมือนกันครับ อ่า นี่อันนี้เกียร์ว่างนะครับ เกียร์ห้าดันขวาครับ แล้วก็ดึงขึ้น นี่คือเกียร์ห้า ส่วนเกียร์ถอยดันขวาเหมือนกันครับ แต่ดึงลงล่าง ครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ